การบำรุงรักษารถยนต์ตามระยะทางถือเป็นเรื่องจำเป็น โดยทางผู้ผลิตรถยนต์ Mazda 3 กำหนดไว้ 2 ลักษณะคือ ระยะทางและระยะเวลาค่ะ จะมีการตรวจสอบอะไรบ้างนั้น เราขอทำความเข้าใจกับท่านถึงสัญลักษณ์และตัวอักษรต่างๆ กันก่อนค่ะ
I หมายถึง ตรวจสอบและทำความสะอาด ซ่อมแซม ปรับแต่งหรือเปลี่ยนหากจำเป็น R หมายถึง เปลี่ยน C หมายถึง ทำความสะอาด D หมายถึง ถ่ายออก T หมายถึง ขันให้แน่น ได้ทราบความหมายของสัญลักษณ์ต่างๆ แล้ว ต่อไปนี้คือตารางการบำรุงรักษาตามระยะนะคะ จากตารางจะเห็นว่ารถยนต์เมื่อครบ 6 เดือน หรือ 10,000 กิโลเมตร หากอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน จะต้องมีการตรวจสอบสายพาน เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง และไส้กรองน้ำมันเครื่อง นอกจากนี้จะต้องมีการตรวจสอบน้ำมันเบรก เบรกมือ ดิสเบรก และยางรถยนต์ค่ะ ตารางที่ท่านเห็นอยู่นี้ สามารถดูคู่มือประกอบได้ที่หัวข้อที่ 8 หน้า 4 นะคะ
การนำรถเข้าตรวจเช็คตามระยะที่กำหนด ทางศูนย์มาสด้าชลบุรี เราได้มีการรับประกันฟรี 3 ระยะคือ ระยะที่ 10,000 กิโลเมตร 20,000 กิโลเมตร และ 30,000 กิโลเมตรค่ะ มีการรับประกัน 3 ปี 100,000 กิโลเมตร หากแต่อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนค่ะ นอกจากนี้เรายังมีบริการ Roadside Assistance ให้บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ไม่จำกัดจำนวนครั้ง ตลอดระยะเวลา 1 ปี มีบริการเติมน้ำมัน หากน้ำมันหมดจำนวน 5 ลิตร ต่อปีตลอด 24 ชั่วโมงทั่วประเทศค่ะ ในระยะเวลา 3 ปีค่ะ หรือสามารถโทรมาติดต่อตามเบอร์ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอขณะนี้ค่ะ